วันนี้แหละฟ็อกซ์ เราจะได้ปลาตัวใหญ่ไปให้แม่
เงียบเงียบ ไว้แฟกซ์ปลาจะตกใจหมด
ฟ็อกซ์ ดูสิ ดูสิ ปลามาแล้ว ฟ็อกซ์ ฟ็อกซ์ อย่าซนสิ อย่า ไม่เป็นไรนะฟ็อกซ์ ฉันอยู่นี่แล้ว Hissing. เราต้องใช้ต้นไม้นี้เป็นกับดัก เงื่อนนี้ต้องแน่นหนาที่สุด มานี่เจ้าจระเข้ กินปลานี่สิ มองไม่เห็นแน่ๆ ใจเย็นๆนะฟ็อกซ์ ตอนนี้แหละ
ดึงแรงๆ ฟัก
สวัสดีครับ ผมจับจระเข้ได้ที่บึงหลังบ้านครับ เราทำดีแล้วนะฟ็อกซ์
เก่งมากหนุ่มน้อย กับดักยอดเยี่ยมมาก ค่อยๆ วางนะ
Metal clanking.
ขอบคุณที่ช่วยปกป้องสัตว์และคนในพื้นที่นะ ลาก่อนเจ้าจระเข้ ขอให้ปลอดภัยนะ ฉันหิวแล้วล่ะเฟก แม่ครับ ผมกลับมาแล้ว ไปไหนมาลูก แม่เป็นห่วงแทบแย่
มันตัวใหญ่มากเลยครับแม่ เท่านี้เลย
นายก็เป็นฮีโร่เหมือนกันนะฟ็อกซ์ อร่อยที่สุดเลยครับแม่ อืม
มันงับดัง ปั๊บเลยครับแม่ เกือบโดนฟอก โดนฟอกแล้ว
แม่ภูมิใจในความกล้าหาญของลูกนะ แต่ต้องสัญญาว่าจะระวังตัว ครับแม่ ผมสัญญาว่าจะไม่ประมาท พรุ่งนี้ผมจะช่วยแม่จัดสวนใหม่ด้วยครับ Woof. ฝันดีนะ ฮีโร่ตัวน้อยของแม่
ไม่มีจระเข้แล้วล่ะฟ็อก ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
ผักของแม่ต้องโตไวแน่ๆ ต้นไม้นี้ช่วยชีวิตเราไว้จริงๆ จระเข้ตัวใหญ่ถูกปล่อยคืนสู่ป่าลึกอย่างปลอดภัยแล้วค่ะ ได้ยินไหมฟ็อกซ์ มันกลับบ้านบ้านของมันแล้ว ได้แล้ว แต่ตัวเล็กไปหน่อยนะ โตไวๆนะเจ้าปลาน้อย
อืม โลกกว้างใหญ่นี้มีอะไรให้เราเรียนรู้อีกเยอะเลยนะฟ็อกซ์
เรากั้นรั้วไว้แบบนี้ เด็กคนอื่นจะได้ไม่ตกลงไปครับแม่ Bark! Bark! ผักสดสดจากสวนครับคุณตา ดูสิ มันว่ายน้ำไปแล้ว มันดูมีความสุขกว่าอยู่ในบ่อในบ่อของเรานะ ฮันแน่ คราวนี้ไม่กลัวแล้วใช่ไหมฟ็อกซ์
ผมอยากเรียนรู้วิธีช่วยเหลือสัตว์ตัวอื่นด้วยครับ
จระเข้ไม่ใช่สัตว์ร้ายเสมอไป เสมอไป พวกมันแค่ทำตามสัญชาตญาณน่ะ หอมจังเลยครับแม่ ผมขอชิมก่อนนะ ใจเย็นๆลูก รอมันเย็นก่อนสิจ๊ะ ดูสิฟ็อกซ์ ที่นี่สงบสุขที่สุดเลย บ้านหลังนี้สำหรับนกนะ ไม่มีจระเข้มากวนแน่นอน ขอบคุณที่วันนี้เราทุกคนยังปลอดภัย
ลีโอ นายเจ๋งมากเลย
จำไว้นะ อย่าไปสู้เอง ต้องรีบโทรหาเจ้าหน้าที่นะครับ
กด subscribe เพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ